2022 คือปีที่ดีที่สุดของการลงทุนอสังหา สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนนะครับ เพราะผมตั้งใจทำมาเพื่อคนที่ต้องการอยากจะปลดแอกชีวิตจากงานประจำอยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน แล้วก็ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าสามารถที่จะฟังและไปต่อได้ก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ในปี 2022 นะครับ ผมมองว่านี่เป็นปีที่ดีที่สุดของการลงทุนอสังหา ต้องบอกว่ามีอยู่ 2 เหตุผลที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมเราถึงควรลงทุนในปีนี้นะครับ แต่ขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวพอพูดแบบนี้ก็จะมีคนบอกว่า ปีที่เรามีเงินต่างหาก คือปีที่ดีที่สุดของการลงทุนนะครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่า พอเราไม่มีความรู้เนี่ย แล้วเราก็มาแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าอายนะคือเราอย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ คนที่ลงทุนอสังหาเนี่ยเขารู้ดีว่าการลงทุนอสังหาเนี่ยมันคือการใช้ leverage มันไม่ได้พูดถึงเงินของตัวเองนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องการรายละเอียดการลงทุนเนี่ยโอเค เดี๋ยวคุณฝากติดตาม PODCAST นี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะทยอยเอามาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าขอมาที่ตัว เหตุผลในการลงทุนในปีนี้ก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่า ปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่ผมอยากลงทุนอสังหามากๆ สาเหตุหลักๆก็คือเรื่องของนโยบายภาครัฐนะครับ แต่ว่าเอาถ้าทำไมไม่ลงทุนล่ะ ต้องบอกว่าในปี 2020 กับ 2021 เนี่ยผมจัดหนักจัดเต็มไปพอสมควรแล้วนะครับ ในปีนี้ก็เลยอาจจะต้อง ไม่สามารถไปต่อได้ยังไงนะกันไม่สามารถไปต่อได้เพราะเพิ่งลงทุนไปนั่นเองเขาเพิ่งลงทุนไปนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลาประมาณนึงอีกสักปี 2 ปีของตัวผมนะ แต่ปีนี้ใครที่เริ่มต้นในปีนี้ผมบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะครับ มันเป็นปีที่ดีมากๆนะอ่ะ2เหตุผล ในปีนั้นมันจะคืออะไรนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นนโยบายภาครัฐนะครับ อย่างที่บอกไปเพราะว่ามันเป็นนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเนี่ยมันจะมีโอกาสเสมอนะ โอกาสของผมในตอนนั้นเนี่ยก็คือปี 2020 ซึ่งเป็นปีที่อสังหาเนี่ยปรับตัวลงมามากนะทำให้ปีนั้นเนี่ยผมล่าคอนโดดีๆเนี่ยไปได้ประมาณ 3 ห้อง แล้วพอเข้าสู่ปี 2021 เนี่ยผมก็ล่าเพิ่มอีกได้อีก 2 ห้องทำให้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยปัจจุบันผมมีคอนโดทั้งหมด 5 ห้องนะครับ แต่ในปี 2022 เนี่ยรัฐบาลก็ออกนโยบายในการ กระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับ ผมคิดว่าเนี่ยเป็นโอกาสสำหรับคนตัวเล็กแบบพวกเราเนี่ยนะที่จะลงทุนอสังหาเพื่อสร้างฐานะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเรานะครับอ่ะเหตุผลที่1นะ ก็คือ ปีนี้มันลดค่าโอนจาก 2% เหลือแค่ 0.01% ครับ แล้วมันดียังไง มันดีตรงที่ผมมองว่าเนี่ยเป็นเงินที่มหาศาลมากนะสำหรับ First Jobber ลงทุนอสังหาแบบพวกเราเนี่ย เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงทุนทรัพย์นะครับราคา 1 ล้านบาท เราจะต้องเสียค่าโอนเนี่ยอยู่ที่ 20,000 บาท หรือประมาณ 2% ซึ่งสำหรับผมนะเฮ้ยมันเยอะนะเว้ยนะครับกว่าที่ผมจะเก็บเงินจำนวนนี้ได้อะ ในวิธีการปกติในการที่เราจะจัดการกับค่าโอนเนี่ยก็คือเราต้องเจรจาต่อรองไปต่อรองกับคนขายว่าไอ้ค่าโอนมัน 2% ครับพี่จะแบ่งกันยังไงดีโดยปกติแล้วนะมันก็จะแบ่งกันคนละครึ่งก็คือคนละ 1% ก็คือรับไปคนละหมื่นนะครับเนี่ยคือค่าโอนแต่ถ้าเรามีเทคนิคในการเจรจาต่อรองเนี่ยที่ดีมากเราก็สามารถที่จะ แบ่งให้กับคนขายเนี่ย รับไปเต็มๆได้เลย 2% นะครับแต่ มันก็ต้องคุยอ่ะมันก็ต้องเจรจามันก็ต้องดีลกันบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะปิดดีลนี้ได้หรือไม่สามารถที่จะได้ราคาที่เราต้องการได้ก็อีเพราะค่าโอนนี่แหละเถียงกันไปเถียงกันมานะครับแต่ถ้าเรามาลงทุนในปีนี้เนี่ยซึ่งจาก 2% เหลือแค่ 0.01% แปลว่าทรัพย์ราคา1ล้านค่าโอนจาก 20,000 จะเหลือแค่100บาท100บาทจาก 20,000 เหลือ100บาท มันลดไปกี่เท่าอ่ะคิดดูครับ อย่างทุกทรัพย์ที่ผมลงทุนนะ อย่างทุกทรัพย์ที่ผมลงทุนเนี่ยมันมีมูลค่าเท่ากับ4ล้านบาท นั่นแปลว่าค่าโอนรวมเนี่ยทั้งหมดมันคือ 80,000 ถูกไหมไม่คือ 80,000 ที่ผมต้องไปต่อรองไปกดราคากับคนขายไปแบ่งพี่ช่วยให้ผมหน่อยครับอะไรเงี้ยมันต้องใช้กระบวนท่าเยอะแยะมากหรือบางครั้งเนี่ย บางคนอาจจะต้องแอบสอบไอ้ตรง 80,000 นี้ไปเลยคือรับไปเต็มๆอ่ะแล้วคุณคิดดูเราทำงานกันมากี่ปีเราเพิ่งเรียนจบกันมากี่ปีเงินเก็บ 80,000 บาทเยอะนะครับ เยอะนะถ้าคุณไม่สามารถเจรจาต่อรองให้คนขายรับไปได้เนี่ย เยอะมากนะแล้วกว่าเราจะได้เงิน 80,000 นี้คืนก็อาจอีกสัก 2-3 ปีอ่ะจากการเช่านะครับแต่ถ้าปีเนี้ย เราลงทุนได้เลยเนี่ยโอ้มันลดไปได้เยอะเลยนะลดไปได้เยอะเลยต้องบอกว่าอสังหาเนี่ย โอเค passive income ที่คุณได้ตอน1ทรัพย์ในทรัพย์ที่แบบว่าราคาไม่สูงมากมันอาจจะไม่เยอะนะครับแต่มูลค่าจริงๆของมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ไอตัวมูลค่าของทรัพย์นั้นนั่นแหละคุณจะได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเมื่อคุณขายออกแต่ว่าคุณก็จะมี passive income ในการใช้ชีวิตในการกินการใช้ในการปลดแอกงานประจำได้ด้วย นะนี่คือคอนเซปต์ของอสังหานะครับ เท่ากับว่า อย่างที่บอกถ้าผมลงทุนในปีนี้เท่ากับทรัพย์ที่ผมมีเลย4ล้านบาทแปลว่าผมต้องเสียค่าโอนจากเดิมอะ 80,000 ใช่ไหมแต่ถ้าผมมาลงในปีนี้มันจะเหลือแค่400บาทโอ้โห คือเหลือแค่400บาทผมว่าผมซื้อทรัพย์ได้ถูกกว่าที่ผมเคยซื้ออีกนะเพราะว่าผมจะสามารถไปเจรจากับคนขายได้ว่าพี่ครับปีนี้มันลดค่าโอนเยอะนะครับพี่ไม่ต้องเสียค่าโอนตรงนี้เลยนะเนี่ยอย่างน้อยใช่ไหม 2% ปกติถ้าเราแบ่งกันคนละหมื่นใช่ไหมครับพี่เนี่ยพี่ลดให้ผมอีก10,000ดีกว่าไม่ต้องไปเสียค่าโอนเนี่ยมันทำได้เห็นไหมครับมันทำได้ มันทำได้ อันที่2นะครับเหตุผลที่2คือมันลดค่าจดจำนองจาก 1% เหลือ 0.01% ประโยชน์จากเรื่องนี้คืออะไร คือมันเหมือนกับค่าโอนเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยค่าจดจำนองเนี่ย คนซื้อหรือก็คือพวกเราเนี่ยที่เป็นนักลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นคนจ่ายนะครับ จะต้องจ่ายเพราะว่าเราลงทุนแบบใช้พลังทวี หรือก็คือการใช้เงินธนาคารเนาะมาลงทุนอสังหานะครับ แล้วก็ให้ค่าเช่าเนี่ยเป็นค่า ตัวส่งค่าผ่อนแทนเรา แต่เราใช้พลังทวีอยู่ดีนะครับ เราไม่ใช้เงินตัวเองนะ ซึ่งการกู้ซื้อกับธนาคารเนี่ยเราต้องติดจำนองนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนกันนะ ไม่ว่าคุณจะซื้อมาลงทุน หรือว่าซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองนะครับ เราต้องติดจำนองก็คือว่าเราต้องโดนค่าจดจำนองเนี่ยอยู่แล้ว 1% ก็คือ ล้านละ 10,000 บาท ล้านละ 1 บาท ล้านละ 10,000 บาท ซึ่งมันก็เหมือนกันครับ ผมว่ามันประหยัดเงินไปได้เยอะเลยนะครับ โดยที่แบบจาก 10,000 นะ เหลือแค่ 100 เอง นะ ถ้าคุณลงทุนในปีนี้ คุณไม่ต้องโดนเลยอะไอตัว ค่าจดจำนองตรงนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นคนกู้ซื้อ คือประหยัดไปได้เยอะมากๆแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในปี 2022 เนี่ย ผมอยากบอกว่าไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านอยู่เอง หรือมาลงทุนอสังหาปล่อยเช่านะครับ มันก็คือโอกาสทั้งนั้นเลยนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่างที่ผมเชิญชวนนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรายังไม่รีบร้อนที่จะต้องซื้อบ้าน หรือบ้านยังไม่จำเป็นกับเราในตอนนี้ ผมว่าเราก็ใช้ประโยชน์ในตรงนี้มาลงทุนในการสร้าง passive income ให้กับชีวิตของเราไปก่อนก็ดีนะครับ โอเค Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำ PODCAST ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ